สมุนไพรกระตุ้นน้ำนมสำหรับแม่หลังคลอด เราจะมีสมุนไพรมากกว่า 10 ชนิดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มน้ำนม กระตุ้นน้ำนม เรียกน้ำนม หรือแม้กระทั่งกู้น้ำนมสำหรับแม่หลังคลอดได้ค่ะ นาฬิกาทิพย์สมบัติค่ะ เป็นประธานกรรมการบริษัท BD Care Thailand จำกัดค่ะ จุดเริ่มต้นเกิดจากว่าเราทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาล เกี่ยวกับอาหารทางการแพทย์ เจอเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ก็คือว่าเข้าไปวอร์ดหลังคลอดเนาะแล้วก็เห็นคุณแม่ที่เขาเพิ่งคลอดลูกอะค่ะ เขาแบบโวยวายมากเลยว่าแบบทำไมฉันยังไม่มีน้ำนม ฉันโทษตัวเองว่าเราเป็นแม่ที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นปัญหาที่เร่งด่วน แล้วก็เราอยากช่วยตรงนี้ค่ะ แบรนด์แม่นมเนี่ยเราจะต่างค่ะ คือก็ได้ทำวิจัยมาสักระยะหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้เทคโนโลยีที่แตกต่างกับเจ้าอื่น ช่วยระดับอนุภาคเลยค่ะ ก็คือจะมีเทคโนโลยีใส่ลงไปทำให้อนุภาคสมุนไพรอะค่ะ มันมีรูพรุนค่อนข้างเยอะ แล้วก็สูงกว่าสมุนไพรทั่วไปในท้องตลาด แล้วทำให้เวลาเอาไปใช้งานนะคะ การปลดปล่อยสารสำคัญที่จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นน้ำนมเนี่ย ก็จะมีได้เยอะมากกว่าแบรนด์อื่นๆ ก็เลยทำให้ตัวผลิตภัณฑ์สมุนไพรกระตุ้นน้ำนมเนี่ยค่ะ สามารถทานได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบร้อนก็ได้แบบเย็นก็ได้นะคะ ซึ่งให้ผลไม่แตกต่างกัน หรือแม้กระทั่งเอาไปทำเป็นน้ำซุปอะค่ะ คือก็จะหมดปัญหาแม่หลังคลอดกินนู่นไม่ได้กินนี่ไม่ได้ คือแค่มีตัวแม่นมเนี่ยทุกจานทุกอาหารของแม่หลังคลอดก็จะทานได้หมดเลย สำหรับ BCG อะค่ะ จริงๆ ก็คือเป็นแนวธุรกิจในโลกอนาคต แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์แม่นมเราอะค่ะ ก็ยึดหลักจาก BCG นะคะ มาช่วยพัฒนาเนาะ เริ่มแรกเลยเราจะมีเมนหลักก็คือจะเป็นตัวหัวปลี เป็นสมุนไพรหลักในตัวสมุนไพรกระตุ้นน้ำนมอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็ได้ใช้หัวปลีที่ชาวสวนที่ปลูกกล้วยอะค่ะ ตัดปลีออก ซึ่งไอตัวปลีที่ตัดแล้วทิ้งเนี่ยมันไม่ได้ก่อประโยชน์กับเขาตรงนั้น เราก็ไปเอาตรงนี้ค่ะ เป็นการช่วยชาวสวนอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์แม่นมเราก็พัฒนาตามหลัก BCG เนาะลูกค้าได้อะไรจากผลิตภัณฑ์เราแล้ว เราก็มาคิดนะคะว่าโลกได้อะไรจากเราบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลในเรื่องของธรรมชาติหรืออะไรเงี้ยเราก็ใส่ใจค่ะเราก็คิดว่าเทรนด์ BCG เนี่ยคือมาแรงมากๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทย รวมถึงต่างประเทศด้วย ถ้าเราอะพัฒนาตามหลัก BCG อะค่ะ มันก็ไม่ใช่แค่ในไทยละ ผลิตภัณฑ์เราก็สามารถไปสู่ประชาชนในสายตาโลกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับสมุนไพรกระตุ้นน้ำนมแบรนด์แม่นมนะคะ ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะคะ ในช่องทาง Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ สามารถ search ได้นะคะว่า Maenom by ME ค่ะ สามารถ add ไลน์ add ได้นะคะ ถ้าในส่วนของออฟไลน์นะคะ ตอนนี้ยังมีวางขายอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะ ก็สามารถไปซื้อออฟไลน์ได้ แต่ถ้าไกลๆก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ค่ะ